เคนะคะก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในรายการ AZCG Cast Gaming นะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาแต่ง skin กันเล่นๆนะครับผม ตีลังกากันเลยทีเดียว ถือว่าเป็น Minecraft พันใหม่เนี่ยสามารถตีลังกาได้ แค่บล็อกกลมๆยังไม่มี นะครับ วันนี้เราจะมาแต่ง skin กันนะครับ โดยการใช้ สี เอาผมสีอะไรครับ เอาผมสีอะไรครับ เอาสีรุ้งครับ สีผสมสีเอามันรวมหมด สำหรับผมเอาสีเจ็ด ไม่แจ๊ดมากเอาสีชมพูเลยทุย เอาเป็นสีม่วงนะครับ แบบนี้ สีม่วงกันเลยทีเดียว นะครับ ก็ โอ้โห แต่งเป็นผู้หญิงเลยดีไหมเนี่ย ไม่ดี โอ้ยอึดจืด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 เอ้ย เฮ้ย ผิดพลาด นี่ครับ นี่คือผู้ชาย นี่คือผู้ชายเนี่ยครับ นี่ ตาแดงแป๊ดแป๊เลย ตาแดงปะลูก หาหมอไหม ทุย ครับ มาต่อ ไร้สาระจริงๆนี่ cast ก็หลังจากที่ไม่ค่อยได้ cast เกมมานานนะครับ พูดอะไรไม่ค่อยออก พูดติดๆขัดๆนะครับ ตะกี้ก็พูดซะ เหน่อจูงเบยนี่ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวรู้สึกแถวนี้มันไม่ มันหนี มันไม่มีผม มันมีแต่หนู ทุย คนละผมคนละหนู ระบายไปฮะ สำหรับแอปนี้นะคะ ก็ชื่อว่า Skin to Kit นะครับ หาโหลดตามพวกแบบอะไรแบบร้านเถื่อนนะครับ โหลดได้ตามร้านเถื่อนทุย โหลดตาม Android เลยนี่ครับผม เฮ้ย ชอบผิดพลาด ข้างบนหัว ข้างบนหัวคือหมดเลยนี่ครับ หมดแล้วก็ทาหมด ล็อกจริงๆนะครับ top แล้วมีอะไรอีกไหม เดี๋ยว bottom เจ้ย bottom เราไม่ใช้ เฮ้ย อะไรกันนี่ เฮ้ย ผมนี่ล่ะ เฮ้ย กำ หัวหายหมดเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ ผมละปวดหัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจทุยใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน นี่แค่นี้เอง ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับผม เราก็แค่ทำอย่างนี้นะครับ ใส่หูฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวทำไมหัวมันดังๆสีก็ต้องให้มันเท่ากัน ขนาดหัวยังแบบ อันนี้ข้างหลัง ซ้ายนะครับซ้ายก็ใส่หูฟัง นะครับ เป็นแบบว่า เป็นแบบหนูน้อยชอบฟังเพลงอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวหูฟังเอาเป็นสีฟ้านะครับ จะร็อก หน้า ส่วนเดี๋ยวนะครับสองบล็อกปึ๊บ บล็อกนี้ นะครับเราก็ ทำได้สวยนะครับ สวยหรือเปล่านะครับ หัวมีสีฟ้าด้วย ข้างบนเหรอครับ ผมว่ามันน่าจะมาตรงๆอย่างนี้เลยนะ ใช่ไหม เรามาดูกันครับ ผมละมึนเลย นี่มันต้องมาอย่างนี้ นี่มันต้องมาอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวไม่ตรงอีกนั่นไง มาอีกบล็อกนึงครับ หัวเป็นบล็อกเป็น part ไป part นี้หัวเสร็จแล้วนะครับก็ กี่นาทีแล้วเนี่ยโอเคก็ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับก็ part นี้ก็ทำหัวเสร็จเราก็จะทำไปทีละอย่างทีละอย่าง นะฮะแต่ละ part ก็ไป หัวมั่งขามั่งแขนมั่งนะครับโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับผมไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับอย่าลืมนะฮะ ที่จะสามารถมาคอมเมนต์หรือว่า add กาลีนง Garena มาได้นะครับ กาลีนงผมไม่ได้เล่นนะครับเล่นแต่ Garena อยู่นะครับ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ